เปิดประวัตินาราเน็ตไอดอลชื่อดังกับโปรไฟล์ที่ทำหลายคนต้องอึ้ง เกิดเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ขึ้นมา เมื่อชาวเน็ตต่างพากันกดแชร์รัวๆกับช็อตเด็ดจากการสัมภาษณ์ของ เน็ตไอดอลคนดังอย่างนาราเครปกระเทยโดยเมื่อคืนที่ผ่านมา 28 กรกฎาคม ทางรายการเฉได้เชิญเธอไปเป็นเขกรับเชิญ โดยชาวเน็ตต่างพากันพูดถึงจังหวะที่น็อตวรไรได้ยื่นลิปให้นาราเตะฝั่งของนาราตอบกลับว่าอุ้ย ไม่อยากได้ลิปอะ และวันนี้ทีมงาน SBB Daily จะพามาส่องโปรไฟล์ของนารากันค่ะ สำหรับนารามีชื่อจริงว่า อนิวัติ ประทุมถิ่นรู้จักกันในชื่อนาราเครปกระเทย เกิดวันที่ 31 สิงหาคม 2542 ศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ IG นาราอานิวาสแต่ก่อนที่จะเป็นนาราเจ้าแม่คลิปตลกอย่างทุกวันนี้ เธอเป็นคนที่สู้ชีวิตมาก่อนและทำผิดมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลอกเอาเงินที่บ้านไปเปย์ผู้ชาย ถมยังติดหนี้มากมาย แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ กัดฟันสู้มาจนทุกวันนี้มีทั้งบ้านและรถตามที่ฝันไว้